ไม่รู้ไง สวัสดีค่ะ นักเรียนคะวันนี้วิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูจะขึ้นบทใหม่แล้ว บทเดิม สอนไว้แค่นั้นก่อนนะคะ เนื่องจากไม่สามารถสอนต่อได้ เพราะว่ามันต้องเป็นการทดลองนะ และทดลองนี่คุณครูจะทดลองทางในคลิปนะ มันก็ทำยากลำบากเหลือเกินนะ ก็เก็บไว้ก่อน คิดว่าสักวันหนึ่งคงได้เจอกันบ้างในปีการศึกษานี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะสอนให้เพราะว่า สอนครบทุกตัวชี้วัดละค่ะอ้าวล่ะ วันนี้จะเรียน เรื่องที่นักเรียนชอบมากนะคุณครูก็ชอบมากเช่นเดียวกันนะคะ คือเรื่อง บทที่ 2 สัตว์และพืชรอบตัวเรา ควรจะเรียนเรื่องนี้ก่อนด้วยซ้ำแต่ว่าเนื่องจากวิทยาศาสตร์ก็ต้องเรียนบทที่ 1 เรื่องว่าวิทยาศาสตร์มันคืออะไรมาก่อน เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องสอนบทที่ 1 มาก่อนนะคะ ส่วนบทอื่นก็แล้วแต่คุณครูจะสอนนะ เพราะว่าสอนเรื่องอะไรก็ได้นะคะ ในปีนั้นแต่สอนให้ครบตามที่เขาระบุกำหนดมาก็เป็นอันว่าใช้ได้นะคะ เอาล่ะ สัตว์และพืชรอบตัวเรานะคะ ก่อนอื่นนั้นคุณครูเคยได้ให้นักเรียนของครูทุกคนเล่าเรื่องที่บ้านของตัวเองเกี่ยวกับสัตว์และก็พืชมาแล้วนะคะครูเชื่อว่าการส่งคลิปในครั้งนั้นก็จะเป็นพื้นฐานของการเรียนที่ดีในวันนี้นะคะ คราวนี้นักเรียนจะสังเกตว่าคุณครูลากภาพนะ ลากรูปภาพผ่านมีหลากหลายสัตว์มากเลย ไม่ทราบว่านักเรียนหยิบวิทยาศาสตร์ขึ้นมาหรือยังนะคะ ชื่อวิชามันคือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เอาล่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าสัตว์คืออะไร ส่วนต่างๆของสัตว์จะเป็นยังไง หน้าที่ของส่วนที่หายไป อันนี้คือสิ่งที่โจทย์เขาให้มานะคะ นักเรียนคิดว่าไอ้ตัวนี้ในภาพมันคือตัวอะไรเนี่ย นักเรียนคิดว่าอันไหนคือเขาของมัน ที่จะอยู่บนหัวไอ้ตัวเนี้ย นักเรียนคิดว่าจะเอาอันนี้ไปเติมได้ไหม มันเป็นตัวอะไร ต้องนึกก่อนว่ามันเป็นตัวอะไร แน่มีคนตอบได้นะคะ เยี่ยมมากเลย เป็นวัวใช่ไหมคะ วัวนะคะ เพราะฉะนั้นเขามันก็จะต้องเป็นอันนี้ อันนี้มันเขาควางใช่ไหมคะ เขาวัว เพราะนั้นก็ถามว่าส่วนที่หายไปคืออะไร เราก็ตอบว่า เขา วัว แปลว่าวัวตัวนี้มันโตแล้วนะ มันมีเขาไม่ใช่วัวเด็กน้อยนะ นักเรียนเดี๋ยว หน้าจอมันเปียกนะ มันมีน้ำกระเด็นไปจุดหนึ่ง น่าจะเป็นน้ำจากผมครู เขาวัว ผ่านนะคะ ไปดู นักเรียนคิดว่าตัวนี้คืออะไร นักเรียนจะบอกโอ้ครูขาไม่ต้องถามหนูรู้เลยค่ะว่าปลา อะไรมันหายไปอะคะปลาตัวเนี้ย อันนี้คืออะไร หางมันอยู่นี่นะคะ รู้ว่าปิดประตูสิ แล้วปิดกระจกเลย นักเรียนพอดีมีคน มาหาสามีครูนะคะ เขาเสียงดังมาก ถ้าสู้เทียบกับครูแล้วครูน่าจะดังกว่านะ อ้าว สิ่งที่หายไปคือนี่ ครีบ ฟังคุณครูสุนารีออกเสียงสิคะ ครีบ คอควายรอเรือสระอีบอใบไม้ ครีบ ปิดทางนี้ด้วยสิ ครีบนะคะ เพราะฉะนั้นอันที่หายไปคือครีบ เขียนไง คอควายรอเรือสระอีบอใบไม้ เป็นคำที่แปลกใหม่สำหรับนักเรียนในวันนี้นะคะ ครีบปลา ครีบปลาอยู่ตรงไหนเนี่ย ครีบปลาก็จะอยู่ข้างบนเนี่ย วาดซะเหมือนเชียว นะ วาดซะเหมือนเชียวนะ บางคนอาจจะบอกครูขาหนูเคยเห็นครีบปลามันอยู่ข้างล่างเลยอยากจะอยู่ตรงไหนก็เอาเหอะนะ นี่เขาวัว ครูวาดก็เป็นวัวที่ตลกที่สุดในโลกนะ อันนี้เขาวัว ครีบหายไปนะ ครีบอะไรบอกหน่อยว่าครีบปลา เดี๋ยวนักเรียนจะตลกตอบมาว่าครีบวัวไม่มีนะ อ้าวไปดูตัวต่อไป ตัวอะไรอะคะเนี่ย ครูขาจระเข้หรือฮังเลคะนั่นน่ะสิตัวอะไรอะ นี่มันอะไรวะเนี่ย อ่ะไม่รู้อะไรเหมือนกันนะนั้นน่ะ แต่ต้องเติมอันนี้แน่ๆเลย มันคืออะไรคะ หางลูกจระเข้ซะมั้งนะ เอาไปเติมเอาเองนะครูว่าแล้วจะตลก อ้าว เพราะฉะนั้นตัวที่จะเติมก็คือหาง หางตัวอะไรอ่ะนักเรียนจระเข้หรือฮังเล จระเข้ จระเข้เวลาเขียนเขียนจระเข้นะ หางจระเข้ไปเติมเอาเองนะ เพราะว่าถ้าครูวาดแล้วจะตลกมาก อ่ะต่อไปนกอะไรหายไปนี่ไงปีก ผมไม่รู้จะวาดเหมือนไหมจะพยายามนะ โอ้โหนี่มันปีกหรืออะไรวะเนี่ยอ้าวนกนะ สิ่งที่หายไปก็คือปออีกอปีก ปีกอะไรปีกนก อันนี้คืออะไรนักเรียนบอกอ๋อครูขาหนูรู้เลยค่ะผีเสื้อใช่ถ้าเอาไปเติมนกคงจะประหลาดนะเป็นสัตว์ประหลาดเอาไม่ได้นะเราต้องเรียนตามเรื่องจริงวิทยาศาสตร์ อ้าว รอคอยกันมานานนานใช่ไหมคะที่จะเรียนวิทยาศาสตร์ เหตุผลที่คุณครูสุนารีไม่สอนบอกให้ก็ได้ว่าคุณครูไม่มีแบบฝึกหัด คุณครูถ่ายไว้แค่ส่วนเดียว เพราะว่าคุณครูคิดว่าประมาณเดือน2เดือนคงจะได้เจอนักเรียน และแล้วโควิดก็ทำให้เราไม่ได้เจอกันนะคะ นะ เพราะว่าต่างคนก็ต้องรักษาชีวิตตัวเองไว้นะคะ ชีวิตมีค่าอ่ะสัตว์ต่อไปนะคะ ตัวอะไร เดี๋ยวโอ้โหครูค่ะข้อนี้ง่ายจังเลยกบค่ะ เอาตากบมาเติมค่ะเอามาช่วยกันเติม หน้าตากบจะตลกขนาดไหน ตากบแดง โมโหหาหันไม่ได้นะคะอ้าวสิ่งที่หายไปคือตาของกบ ไม่ใช่ตาชื่อกบนะเว้ยตาของกบตัวนี้อ่ะไปดูต่อไปค่ะ ตัวอะไรเนี่ย เอาอะไรมาเติมมาเนี่ยนักเรียน มันคือตัวอะไรอ่ะ แล้วเอาอันไหนไปเติมมาเนี่ย อ้าวฝากนักเรียน ช่วยกันคิดซิว่าตัวอะไร แล้วเอาอันไหนไปเติมทำเองนะทำเองนะ ให้ทำเองข้อหนึ่งเดี๋ยวมาเฉลยกันว่าสัตว์ของใครจะประหลาดนะใครเอาอะไรไปเติม อันนี้คืออะไรแล้วนี้คืออะไรฝากนักเรียนทำเองนะคะ ฝากนักเรียนและผู้ปกครองช่วยกันคิดดิสัตว์ตัวนี้จะประหลาดแค่ไหนนะคะ อ้าวล่ะ คราวนี้เมื่อเรียนเรื่องสัตว์แล้วคุณครูจะขอพักไว้แค่นี้ ถึงแม้ว่าหน้านี้จะมีเรื่องพืชแต่นะ สัตว์กับพืชแยกกันสอนดีกว่า รวมกันเดี๋ยวกลายเป็นสัตว์ออกลูกออกผลมีใบมีรากยุ่งเลยนะคะ นักเรียนเอาไปปนกัน เพราะฉะนั้นคุณครูขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ